เฟื่องฟูลอย น้ำเต้าน้อยจะถอยจม ยุคถิ่นกาขาวที่สมเด็จโตได้เคยพูดเอาไว้ กาปกติมันสีดำแต่มายุคนี้กลายเป็นกาขาวเพราะปล่อยให้เด็กด้อยประสบการณ์มาปกครองประเทศมันวิปริตแปรปรวนไปหมด บ้านเมืองมันเกิดอาเพศ แต่จะอย่างไรก็ตามพี่น้องที่เคารพนะครับ สายธารการต่อสู้ สายธารการต่อสู้ทางประวัติศาสตร์เพื่อสร้างประชาธิปไตยเนี่ย ให้พี่น้องรับรู้ว่าเราคือส่วนหนึ่งของสายธารการต่อสู้ทางประวัติศาสตร์เพื่อประชาธิปไตย และสายธารสายนี้ไม่มีวันที่จะเหือดแห้งเป็นเด็ดขาดพี่น้องให้อดจุดอุ่นใจได้ พี่น้องที่เคารพนะครับวันนี้ต้องบอกพี่น้อง ว่าเรายังโชคดีกว่าพี่น้องเราหลายหลายคน ที่สู้เพื่อประชาธิปไตยในยุคแรกๆที่เขาต้องประสบชะตากรรม เพราะในขณะนั้นคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจเขา แต่วันนี้การต่อสู้ของเราในปีพศนี้คนเข้าใจแล้วค่อนประเทศครับพี่น้องครับ เราไม่โดดเดี่ยวและเดียวดายอีกแล้ว ฉะนั้นวันนี้จึงมีพี่น้องเราคอยเอาใจช่วยอยู่ที่ดินแดง คอยเอาใจช่วยอยู่ที่ใต้ทางด่วนคอยเอาใจช่วยอยู่ที่คลองเตย คอยเอาใจช่วยอยู่หลายหลายจังหวัดในภาคอีสานและภาคเหนือพี่น้องต้องปรบมือให้เขา ฉะนั้นผมจึงบอกนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกฆาตกรว่า ถึงคุณจะเอากองทัพมาสักกี่กองพันกองพลและกี่กองทัพก็ตามวันนี้คุณไม่มีวันเอาชนะประชาชนได้เป็นอันขาดผมเชื่ออย่างนั้น ทำไมมันจึงเป็นอย่างนี้ เพราะประชาชนไม่โง่ให้คุณปราบเหมือนกับอดีตที่ผ่านมาวันนี้ประชาชนก็ตื่นตัวกันทั่วประเทศ นายอภิสิทธิ์คิดว่าวันนี้ก็พยายามอยู่นะพี่น้องที่จะสลายการชุมนุมที่สี่แยกราชประสงค์แห่งนี้วันไหนคุณสลายคุณจงรับรู้วันนั้นแหละครับวันนับหนึ่งของการต่อสู้ครับ นี่เรายังไม่ได้นับหนึ่งเลย และวันนั้นแหละครับพวกอำมาตย์จะเริ่มเคาน์ดาวน์ครับเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งแล้วก็ศูนย์ครับผมบอกให้ครับ เพราะคุณไม่มีวันที่จะชนะประชาชนได้ สายทางการต่อสู้ทางประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาพี่น้องครับผมได้แต่เมื่อเหลียวไปข้างหลัง ได้แต่เห็นใจพี่น้องเราที่เคยต่อสู้มาในอดีตที่คนเข้าใจเขาน้อย เอาไม่ต้องอะไรอื่นหรอกครับ สมัยยุครัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว บุคคลที่เห็นว่าบ้านเมืองถึงเวลาแล้ว ที่จะให้ราษฎรได้ปกครองตนเองกลับเป็นเจ้านะครับในยุคนั้น ไปเป็นราชทูตประจำภาคพื้นยุโรป ที่พระองค์เจ้ากฤษดาง เห็นว่าในยุโรปในอังกฤษในฝรั่งเศสในเยอรมันที่เขาเจริญเพราะให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศเขากลับมาถึงประเทศสยามในขณะนั้น ก็ทำหนังสือถวายฎีกาขอให้พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานการปกครองระบอบประชาธิปไตยให้กับประชาชนนั่นเปรียบเสมือนอิฐก้อนแรกๆที่ยอมจมดิ่งลงไปใต้ก้นสมุทรเพื่อสร้างสะพานข้ามไปสู่ความเป็นประชาธิปไตย แต่ผลปรากฏว่าทำอะไรได้ไม่มาก เพียงแต่ประเทศต้องปฏิรูปใหญ่ในยุคนั้นยกเลิกเวียงวังคลังนาแล้วมีกระทรวงทบวงกรมแต่ยังไม่เป็นประชาธิปไตยแต่อิฐก้อนแรกได้ยอมที่จะจมดิ่งลงไปใต้พื้นมหาสมุทรเพื่อสร้างสะพานข้ามไปสู่อำนาจที่เป็นของราษฎรไงล่ะครับพี่น้องที่เคารพนะครับ เวลาล่วงเลยมาถึงในสมัยรัชกาลที่หก สายน้ำหรือสายทานการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยก็ยังไหลต่อ นั่นก็คือนายทหารผู้น้อยยศเพียงร้อยตรีพี่น้องครับ ที่พัทลุงผมก็มีกับเขาคนหนึ่งที่ร้อยตรีฉัตร พรหมานพ ที่กรุงเทพมีร้อยตรีเหรียญศรีจันทร์ ไปให้พี่ชายเนี่ยมาร่วมเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองที่ร้อยเอก เหลงศรีจันทร์เดี๋ยวนี้ยังมีซอยหมอเหลงอยู่เลยครับ ได้ก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองเพื่อที่จะเป็นประชาธิปไตยในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวแต่ไม่สำเร็จครับติดคุกเรียบร้อยครับนายทหารชั้นผู้น้อยเหล่านั้นเรียกว่ากบฏรอสร้อยสามสิบเกิดขึ้นหลังจากสร้างกรุงเทพได้ร้อยสามสิบปี ถ้าพี่น้องอยากจะทราบเป็นปีพศ กรุงเทพตั้งปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้าก็บวกร้อยสามสิบเข้าไปเป็นปีที่นายทหารลูกชาวบ้านต้องการที่จะให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยให้อำนาจสูงสุดเป็นของราษฎรแต่ไม่สำเร็จครับพี่น้องครับ แต่อย่างไรก็ได้ขับเคลื่อนได้ผลักดัน ให้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวต้องตั้งเมืองจำลองที่เรียกว่าดุสิตธานีจำลองการปกครองประเทศในระบอบประชาธิปไตยแต่บ้านเมืองก็ยังไม่เป็นประชาธิปไตย สายทานการต่อสู้ยังไหลต่อไปยังไม่มีวันเหือดแห้ง ในที่สุดในสมัยรัชกาลที่เจ็ดตอนย่ำรุ่งของวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ลูกชาวนาแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ได้มีโอกาสไปเรียนหนังสือที่ฝรั่งเศสที่หลวงประดิษฐ์มนูธรรมหรือนายปรีดีพนมยงค์ร่วมกับพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาได้ก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองตอนย่ำรุ่งวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเมื่อ สองสี่เจ็ดห้า และครั้งนี้ทำการได้สำเร็จพี่น้องเห็นไหมครับความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆและรัฐธรรมนูญฉบับแรกตอนนั้นยังเรียกว่าธรรมนูญการปกครองแผ่นดินเป็นพรบอยู่มันยัดไว้เลยในมาตราหนึ่ง มาตราหนึ่งของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวในวันนั้นบัญญัติไว้ชัดเจน บอกว่า อำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศเป็นของราษฎรทั้งหลายนั่นคือสัญญาประชาคมแต่จนถึงวันนี้ยังไม่เป็นความจริงเลยพี่น้องเห็นไหม แต่จะอย่างไรก็ตามรัฐธรรมนูญได้เกิดขึ้นในประเทศนี้แล้วนี่คือสายทานการต่อสู้ที่ไม่เคยเหือดแห้ง พี่น้องครับ การต่อสู้ใน ยี่สิบสี่ มิถุนายนมาเป็น สิบหก สิบสี่ ตุลาคม หนึ่งหก เป็น หก ตุลา หนึ่งเก้า นี่เป็นพฤษภาทมิฬครบรอบวันนี้ครับพี่น้อง สิบเจ็ด สิบแปด พฤษภาคมที่พี่น้องได้ต่อสู้กับเผด็จการ เรานึกว่าเราจะเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว แต่ปรากฏว่าวันนี้พี่น้องต้องมานั่งหลังขดหลังแข็งต่อสู้อยู่อีกครับพี่น้องที่เคารพนะครับ มันคืออะไรเนี่ย ก็อธิบายความว่าวันนี้บ้านเมืองของเราก็ยังไม่เป็นประชาธิปไตยที่อำนาจเป็นของปวงชนที่รัฐบาลต้องมาจากปวงชนสภานิติบัญญัติต้องมาจากปวงชนและกฎหมายที่ใช้ตัดสินคดีต้องเป็นกฎหมายที่มาจากปวงชนไม่ใช่มาจากสนธิบุญยรัตนกลินที่เป็นอยู่ บ้านเมืองมันวิบัติอยู่ทุกวันนี้ ฉะนั้นพี่น้องครับ การต่อสู้ของเราครั้งนี้วันนี้ขอพูดในทางลึกๆกับพี่น้อง ว่าบ้านนี้เมืองนี้ มันต่อสู้กันอยู่ระหว่างพลังสองพลัง พลังหนึ่งนั้นเขาเรียกว่าพลังเก่า ของเก่ารู้จักไหมครับ เนื้อหาเก่าเก่า อำนาจเก่า แต่ถ้าเขาเรียกให้มันเพราะเพราะในวงการวิชาการเขาเรียกว่าพลังอนุรักษ์นิยม มันสู้กับพลังหนึ่งคือพลังใหม่